นะคะ กลับมาแล้วนะคะกับ คณิตศาสตร์กับครูตุ๊กนะคะ ต่อกันเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการสอน การคูณเศษส่วนนะคะ การคูณเศษส่วน ที่เราจะใช้การตัดทอนนะคะ เพื่อลดขั้นตอนในการคิดให้ไวขึ้นนะคะมาดูกันเลย โจทย์คุณครูจะใช้โจทย์ในหนังสือนะคะ นักเรียนจะได้ทำไปด้วยกันเลยนะคะ หน้า 33 ข้อที่ 6 หน้า 33 ข้อที่ 6 นะคะ นักเรียนเตรียมเลยค่ะ โจทย์นะคะ ทวนโจทย์เลยเขียนทวนโจทย์เศษ13ส่วน27นะคะ คูณด้วย เศษ9ส่วน26นี้นะคะ เป็นไงคะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเหมือนเดิมนะคะ ย้ำกันหลายรอบแล้วเศษคูณเศษเราก็มาเขียนเป็นการคูณนะคะ ส่วนคูณส่วน เครื่องหมายเท่ากับ นะคะ ทีนี้นักเรียนเตรียมแม่สูตรคูณเลยลูก วิธีการตัดทอนนะคะของเศษส่วน มันตัดได้คือตัวบนกับตัวล่างที่จับคู่กันนะคะ ตัวบนก็คือตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ มาดูว่าคู่ไหนที่มันสามารถตัดทอนกันได้หรือว่ามันมีตัวที่มาหารได้นะลูก การตัดทอนก็คือการหารด้วยตัวเดียวกันนะคะ เช่นมาดูนะคะ13กับ27นักเรียนดูแม่13เลยลูก13กับ26อะไรได้ ใช่ไหมคะ13กับ26เนี่ยได้นะคะ13ดูแม่13ใช่ไหมคะ13 1 13หาร13ได้1 13 2 26ใช่ไหมคะ13คูณ2 13คูณ2ได้26ต่อไป9กับ7แม่9ลูกแม่9ดูตัวที่มากไว้ก่อน มีไหมคะ9 1 9นะ9 3 27 9หาร27นั่นเองนะคะได้3ได้แล้ว ตัวข้างบนเหลือ1ใช่ไหมคะ1คูณ1ตัวข้างล่างเหลือ3คูณกับ2นักเรียนพยายามให้มันตรงกัน นะคะ ข้างบนก็คือ1คูณ1เหรอ3คูณ2ได้6เป็น เศษ1ส่วน6คำตอบ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะคำตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ ยากไหมคะ นักเรียนบอกไม่ยากเลยทำตามคุณครู แต่พอทำเองก็ไม่ยากเหมือนกันลองดูนะคะลองดูนะ นักเรียนอันนี้คือข้อ 6 นักเรียนทำข้อที่เหลือได้เลยนะคะ นักเรียนจะเลือกทำวิธีแบบเต็มรูปแบบเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนแล้วค่อยมา หารตอนหลังตอนที่ได้คำตอบแล้วค่อยมาทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้หรือนักเรียนจะใช้วิธีนี้เลย คิดลาดแบบนี้ นะคะก็คือตัดทอนให้เศษตอน ขั้นตอนของการคิดแล้วมันก็ไม่ต้องมาทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเพราะว่ามันต่ำแล้วเมื่อมันตัดทอนแล้วมันก็ส่วนใหญ่มันก็จะต่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันถ้านักเรียนมีข้อสงสัยนะคะนักเรียนฝากข้อความ ทักคุณครูถามได้เลยนะคะข้อไหนที่โจทย์มันทำไม่ได้นะคะหรือติดขัดยังไงแม่สูตรคูณนะลูกสำคัญมากนะคะคุณครูขอเน้นย้ำนะคะ คนที่ยังท่องสูตรคูณไม่ได้ดูแม่สูตรคูณไม่เป็นนะคะ ฝากผู้ปกครองนะคะช่วย กำชับในเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวพอเปิดเทอมมาคุณครูจะมีสอบนะคะสอบท่องสูตรคูณรายบุคคลนะคะทั้งท่องทั้งเขียนทั้งใช้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักเรียนยังมีเวลาฝึกฝนนะคะ ทำให้ได้นะคะสู้ๆนะทุกคนแล้วเจอกันค่ะ